สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวถึงกรณีมติสภากทมอนุมัตินำเงินสะสมกว่า 23,000 ล้านบาทให้กทมใช้หนี้รถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวส่วนต่อขยายวันหลังผ่านสภาเรียบร้อยแล้วก็จะส่งให้ตนลงนามและจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาโดยระหว่างนี้จะมีการเจรจาในรายละเอียดทั้งเรื่องของการรับโอนและค่าใช้จ่ายในการชำระอันเป็นไปตามมติสภาที่มีความเห็นออกมา2เรื่องคือให้มีความรอบคอบและเป็นประโยชน์กับประชาชนและให้ทำในระยะเวลาโดยเร็วที่สุดเพื่อลดค่าใช้จ่ายหลังใช้เวลานาน นายชัชชาติกล่าวว่าทั้งนี้ผู้บริหารได้เจรจากับกรุงเทพธนาคมและภาคเอกชนโดยจะได้ข้อสรุปภายใน 1-2 สัปดาห์นี้จะได้รู้กรอบเวลาซึ่งในขณะเดียวกันที่จะทำคู่ขนานกันไปคือการแจ้งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย3เรื่องว่าสภากทมมีมติแล้วให้ชำระหนี้การทำสัญญา E&M หรือสัญญาการจ้างการติดตั้งระบบงานระบบรถไฟฟ้าและเครื่องกลโดยหลังจากทำสัญญา E&M จะทำให้เรื่องที่ค้างอยู่ในคณะรัฐมนตรีสมัยใช้มาตรา 44 จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะเรื่องที่ค้างอยู่รวมหนี้ E&M เป็นส่วนหนึ่งในเงื่อนไขการต่อสัญญาสัมปทานดังนั้นเรื่องที่ค้างอยู่ในครม.จะไม่ใช่เรื่องปัจจุบันแล้วส่วนเรื่องที่3เรื่องของการทำเงินสนับสนุนเพิ่มเติมจะทำส่งกลับไปซึ่งจะให้กระทรวงมหาดไทยพิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสมต่อไป
เรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับที่ทางสภากทมได้ออกข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมเพื่อรับโอนงานระบบนะ E&M มาเรื่องนี้ก็ผ่านสภาเรียบร้อยก็เดี๋ยวส่งให้ผมลงนามแล้วจะประกาศในราชกิจจานุเบกษา ก็คงไปเจรจารายละเอียดในการรับโอนแล้วก็จ่ายชำระค่าใช้จ่ายต่างๆก็เป็นไปตามที่มติสภาออกมาคือ2เรื่องคือให้รอบคอบแล้วก็ให้เป็นประโยชน์กับประชาชนสูงสุดแล้วก็ให้ทำในระยะเวลาอันเร็วที่สุดเพื่อจะได้ลดค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นจากเวลาที่เนิ่นนานออกไป นั่นคือที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือทางผู้บริหารก็เจรจากับทางKT แล้วก็ฝ่ายเอกชนนะครับก็ดำเนินการอยู่ที่ว่าน่าจะมีความคืบหน้าในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะน่าจะพอรู้กรอบเวลาส่วนอีกงานหนึ่งที่ทำขนานกันไปคือทำหนังสือแจ้งไปยังมหาดไทยนะแจ้งมหาดไทยก็คือแจ้งว่าขณะคือมหาดไทยเนี่ยมีหนังสือตอบกลับมาเมื่อเดือนที่แล้วว่า เรื่องของเงินเพิ่มเนี่ย ยังขอให้มีรายละเอียดเพิ่มเติมแต่อะไรที่เราจ่ายได้ให้เราจ่ายไปก่อน เราก็จะมีหนังสือแจ้งหนังสือไปละแจ้งทางท่านรัฐมนตรีว่า3เรื่องเรื่องแรกคือว่าเราสภากทมมีมติแล้วให้เราจ่าย E&M ก่อนนะเราก็อยู่ในกระบวนการที่จะชำระค่า E&M อันที่2คือถ้าเรามีการชำระ E&M ปุ๊บเนี่ยจะทำให้เรื่องที่ค้างอยู่ในครม.เรื่องม.44 เนี่ยเปลี่ยนไป เพราะว่าเรื่องที่ค้างอยู่ในครม.เนี่ยมันรวมหนี้ E&M เป็นส่วนหนึ่งของเงื่อนไขการต่อสัญญาสัมปทาน ซึ่งเรื่องนี้ค้างอยู่ในครม.ถ้าเกิดเราดำเนินการจ่ายนี้ไปแล้วทำให้เรื่องที่อยู่ในครม.ไม่เป็นปัจจุบันละ และเรื่องที่3คือว่าส่วนเรื่องเงินที่จะขอสนับสนุนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเดี๋ยวทำรายละเอียดเพิ่มเติมกลับมา3เรื่องนี้ก็ขอให้ทางมหาดไทยดำเนินการพิจารณาและก็ดำเนินการตาม ความเหมาะสมต่อไปครับก็ทำไป2แทร็กพร้อมกัน